ฮอตล็อตผู้เสียสละยอมตุยไปพร้อมกับศัตรู ทีมของฮอตล็อตกำลังปฏิบัติภารกิจยิ่งใหญ่ นั่นคือการนำออสปาร์กกลับไปคืนชีพให้ไซเบอร์ตรอน พวกเขาต้องฝ่าดงพื้นที่รกร้างที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแม่น้ำเอเนจอนใสแจ๋ว แต่ตอนนี้แห้งกรังและกลายเป็นพิษที่พร้อมกลืนกินทุกสิ่งที่เข้าใกล้ ในขณะที่พวกเขาเดินหน้าอย่างระมัดระวังดริฟก็โผล่มาแบบไม่มีใครเชิญ พร้อมพุ่งเข้าโจมตีชีตอแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง แน่นอนว่าฮอตล็อตไม่ยอมให้ลูกทีมตัวเองต้องถูกยำเละ เขากระโจนเข้าขวาง แล้วดริฟก็คายความลับออกมาว่ามันคือสายลับของ decepticon ฮอตล็อตก็เลยคายความลับบ้างว่า
ดีเลย
เพราะเขาก็ไม่เคยชอบขี้หน้าดริฟอยู่แล้ว จากนั้นก็บอกให้ชีตอกับบีรีบไปทำภารกิจ ส่วนไอ้คนทรยศเขาจะจัดการเอง แล้วทั้งคู่ก็เปิดฉากปะทะกันแบบมันหยดฮอตล็อตโชว์ฟอร์มเทพ จนทำให้ดาบดริฟหลุดมือ แต่ก่อนที่ฮอตล็อตจะได้ปิดฉากดริฟกับงัดดาบอีกเล่มขึ้นมาแทงสวนกลับอย่างไม่คาดคิดฮอตล็อตที่บาดเจ็บหนักพูดด้วยน้ำเสียงสุดเท่ว่า ถ้าข้าต้องลงนรกแกก็ต้องไปด้วย แล้วใช้พลังเฮือกสุดท้าย ลากดริฟลงแอ่งเอเนจอนพิษไปด้วยกัน